คุณผู้ชมครับการตัดสินใจของรัฐบาลนะครับในการบริหารจัดการหาวัคซีนมาให้เพียงพอและรวดเร็วต่อความต้องการนะครับของพี่น้องประชาชนแล้วก็การป้องกันโรคภัยไข้เจ็บจากโควิด สิบเก้า นั้นไม่ใช่เพียงเท่านี้นะครับที่จะต้องทำให้สำเร็จได้แต่เรื่องของการบริหารจัดการในแง่มุมของการฉีดให้กับประชาชน
ใช่ค่ะ
ครับ
ในตอนแรกเนี่ยเรามีวัคซีนมาอย่างจำกัด เราก็มีการกันเอาไว้ให้กับพวก หกศูนย์เจ็ด แล้วตอนหลังกลายเป็น หกศูนย์แปด
ครับ
หกสิบ ก็คือคนที่อายุเกินกว่า หกสิบ
อ่าผู้สูงวัย
แล้วเจ็ด ก็คือว่าเป็นโรคเรื้อรัง เจ็ดโรค
ครับเจ็ดโรคครับ
ตอนหลังเปลี่ยนเป็น แปด ก็เพราะว่าหญิงมีครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปเราก็ถือว่าเสี่ยง
อ่ามีความเสี่ยงฮะ
เราก็มีการบริหารการจัดการโดยการให้คนกลุ่มนี้
ครับ
นะคะ เป็นกลุ่มที่รองลงมาจาก กลุ่มที่เป็นแนวหน้า
ครับ
ก็คือหมอพยาบาลที่เขาจะต้องดูแลคนที่ติดโควิด เขาจึงต้องได้ก่อนนะครับ ทีนี้ ตอนแรกเนี่ยเนื่องจากเรามีวัคซีนจำกัดก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการวัคซีนไม่เพียงพอมีการเลื่อนการฉีดอะไรบ้าง
อืม ครับ
แต่รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งเฉยกับปัญหาเหล่านี้ จึงพยายามหาวัคซีนเพิ่มเติมต่างๆขึ้นมา
อืม ครับ
จนกระทั่งในที่สุดเราก็มีวัคซีนเพียงพอทั้งที่เป็นเชื้อตายแบบซิโนแวคซิโนฟาร์มที่เป็น viral vector อย่างเช่น แอสตราเซเนกา
ครับ
แล้วก็เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างเช่นไฟเซอร์และโมเดอร์นานะครับ ทีนี้ในการจัดการฉีดในตอนแรกนั้นเนี่ยเราก็ใช้การลงทะเบียนเพื่อไม่เกิดความวุ่นวาย
อา
แต่ตอนหลังพอเรามีมากพอปั๊บเนี่ยเราก็มีการ walk in ได้ด้วย
ครับคือไปเลย
นะฮะ รัฐบาลเองบริหารจัดการดีขนาดนี้จึงทำให้ได้รับความร่วมมือนะครับ เรามีนอกจากสถานพยาบาลที่ฉีดแล้ว เรายังมีสถานีกลางบางซื่อเป็นที่ฉีด
อืม
เรายังมีห้างสรรพสินค้าเป็นที่ฉีด
ฉีดครับ
เรายังมีปั๊มน้ำมันเป็นที่ฉีดนะคะ เรามีคนที่ให้ความร่วมมือเยอะแยะมากมายที่ทำให้เราฉีด อาร์ตบางวันเราฉีดได้ถึง ห้าแสน
อืมครับ
นะคะ สองแสนกว่าถึง ห้าแสนเนี่ยเราจัดการฉีดได้
ครับ
แล้วเราก็โชคดีอีกตรงที่หมอยงเนี่ยนะครับ สามารถค้นพบว่า เราเนี่ยฉีดไข้ยี่ห้อได้ เมื่อก่อนนี้ถ้าไม่มีการฉีดไข้อย่างพี่ฉีดแอสตราเซเนกาต้องเว้น สี่ เดือนถึงจะฉีดเข็มสองได้
อืมใช่ครับ
แต่พอหมอยงมาดูว่าเราฉีดไข้ได้ เวลาระหว่างเข็มหนึ่งเข็มสองก็กระชับลง มันทำให้คนเนี่ยได้รับภูมิเนี่ยเร็วขึ้น อันนี้เป็นเรื่องของการบริหารการจัดการของเราที่ดี เรื่องการฉีดไข้ยี่ห้อเนี่ยนะคะ
อืมครับ
ทีแรกก็มีการต่อต้านมีความไม่เชื่อกัน แต่ตอนหลังนั้นปรากฏมี paper ลงมาเป็นบทวิจัยทางวิชาการเยอะแยะมากมาย
เออ
ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าประเทศทั้งหลายควรจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของประเทศไทย แล้วก็ฉีดไขว้ยี่ห้อกันได้โอ้โห
เออ
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
อาร์ตเอ้ย ตกลงแล้วเนี่ยเราก็เป็นผู้ที่บริหารจัดการ
เออ ครับ อืม
เรื่องของการฉีดวัคซีนได้เป็นอย่างดี
คือเรากำลังจะบอกว่าไม่ใช่ว่าวัคซีนนั้นไม่มีประสิทธิภาพ แต่การฉีดไขว้เนี่ยเพื่อที่จะให้ระยะเวลาของการฉีดเข็มที่สองเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้น
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ค้นพบว่าเข็มที่หนึ่งที่เป็นฐานที่ดีก็คือซิโนแวค
ครับ
ตอนที่สั่งซิโนแวคเพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นฐานเข็มหนึ่งก็มีเสียงกลด่ากันมากมายด้วยความไม่เข้าใจว่าโอ้โหเป็นวัคซีนเซินเจิ้นวัคซีนไม่คุณภาพสั่งเข้ามาทำไม
เออ ครับ
แต่หมอยงเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าเราต้องอันนี้เข้ามาเพื่อเป็นฐานเข็มหนึ่ง
อ่า เป็นฐานก่อน
และหลังจากนั้นเข็มสองก็เป็นอย่างอื่นต่างๆนานาได้
ครับอืม
อันนี้คือความสามารถในการบริหารการจัดการการที่เรามีหมอยงและหมอคนอื่นๆซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบาดวิทยาและไวรัสวิทยามาช่วยอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีเพราะคนเป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะทำทุกเรื่องได้
ครับ อืม
แต่เราต้องสามารถเลือกได้ว่าเรื่องนี้เราจะใช้ใคร
อืม
ในการทำงาน
ครับ
เมื่อเราจะใช้ใครในการทำงานได้อย่างถูกต้องผลมันก็ออกมาดีจนกระทั่ง
ครับ
ดับเบิลยู เอช โอ ยกให้เรานั้นเป็นประเทศที่มีความสามารถจัดการกับการแพร่ระบาดของโควิดได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก
ของโลก
ซึ่งคราวหน้าพี่จะมาเล่าให้อาร์ตฟังว่าทำไมเราถึงได้ที่หนึ่งของโลก
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือได้ว่าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์จริงๆนะครับของการทำงานในการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะฮะให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความปลอดภัยครับมีวัคซีนเพียงพอนะครับแล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีกันด้วยครับเดี๋ยวเรื่องอื่นๆนะครับยังมีอีกมากมายฮะต้องคอยติดตามกันดูนะครับ